สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ คลิปนี้เนี่ยถือว่าเป็นคลิปด่วนเฉพาะกิจนะครับ เพราะว่าจากเพื่อนๆที่ติดตามในช่อง JenokHD เนี่ยเห็นหลายๆคนพูดว่าช่วยทำคลิปผ่านประตูเวทมนต์ให้หน่อยครับ เข้าโรงเรียนเวทมนต์ไม่ได้ โอเค ผมรู้สึกว่าการเข้าไม่ได้เนี่ย มันทำให้เราไปเนื้อเรื่องหลักต่อไม่ได้อะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำให้ก่อนนะครับผมก่อนอื่นเลยเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเคล็ดลับการเปิดประตูในอีเวนต์มันจะเริ่มตั้งแต่ตอนนี้ครับพอเข้ามาผ่านก็อดดิกใช่ไหมครับ มันจะมีโบสถ์อีลิสตรงเนี้ยนะครับไอโบสถ์อีลิสตรงเนี้ยมันจะมี NPC อะครับที่บ่งบอกกันแล้วว่าประตูเวทมนต์ตรงเนี้ยมันจะต้องใช้กุญแจนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยพอมาถึงปุ๊บเนี่ยนะฮะเราก็เปิดไม่ได้ใช่ไหมครับ และตรงเนี้ยมันจะมีไอเทมให้เราเก็บ นะครับ ซึ่งจะเป็นไอเทมที่บอกจุดครับเนี่ยครับแผนที่จุดนัดพบ พอเรากดปุ๊บเนี่ยเขาจะมีบอกเฮ้ยไอไรเนี่ยมันอยู่ตรงนั้นนะครับ ซึ่งตรงนั้นที่ว่าคือด้านนี้ฮะ เปิดแผนที่ขึ้นมาให้เราเปิดจุดพรหน้าประตูก่อนนะจะได้วาร์ปกลับมาได้ ตรงจุดนั้นในแผนที่ใบก็คือตรงนี้ครับ บริเวณด้านนี้หินที่เป็นโขดหินแบบนี้ นะฮะ มันมีวิธีง่ายๆคือเราก็วิ่งกระโดดกลับลงไปนะครับเราก็วิ่งกระโดดกลับลงไปแล้วก็วิ่งตรงมารับได้เลย แต่ผมแนะนำให้เปิดจุดพรตรงเขตวิหารตรงนี้ก่อน นะครับ ตรงนี้ก่อน บริเวณด้านนี้จะเป็นบริเวณที่ที่ผมให้นำเนี่ยนะครับให้วิ่งมาเอาขวานด้วยนะครับ ขวานที่มี skill น้ำแข็งนะฮะและทีนี้เนี่ยถ้าเราไม่อยากสู้กับมังกรที่เฝ้ากุญแจ ให้เราวิ่งเข้าไปขโมยของครับ แล้วจะตายไม่ตายช่างมันขอแค่หยิบกุญแจไปเลย แต่คลิปเนี่ยผมจะมาสอนวิธีฆ่ามังกรด้วยเพราะอะไรฮะ เพราะการฆ่ามังกรอ่ะมันทำให้ได้เวทมังกรและหัวใจมังกรเผื่อใครอยากเล่นสายมังกรนะฮะก่อนอื่นคุณผู้ชมเห็นไหมครับ แบบเนี้ยหมอกมันเยอะมันเล่นยาก ผมแนะนำฮะถ้าใครจะปราบมังกรนะ ให้นั่งฆ่าเวลาทิ้งก่อน ให้นั่งฆ่าเวลาทิ้งครับ โดยเลือกถึงเที่ยง นะครับ ถ้าฝนตกก็ไม่เอานะ หมอกหนาไม่เอานะครับ เนี่ยครับ อย่างเงี้ยหมอกหนาไม่เอา มันจะสู้ยากครับ เอาแบบเรามองเห็นแบบชัดๆ สู้ง่ายๆแบบนี้ครับได้อยู่นะครับ ฝนไม่ตกหมอกไม่หนา เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะใช้ครับ สิ่งที่ผมจะใช้นะ คุณผู้ชมดูนะ คาถาอุกกาบาตไม่ได้ตีบวกอะไรเลยแบบคนหัดเล่นเลยนะครับ2ดาบเขี้ยวยาวสุนัขล่าเนื้อบวก4ที่ผมใช้ประจำถ้าใครดูคลิปผมนะ ผมใช้แค่นี้ครับ2เวทโยนหินนะครับ แล้วก็ ลูกน้องเนี่ยหรือว่า summon ผมใช้เป็นเหยี่ยววายุดีเน่ โอเคครับ หลังจากเราเช็คของเรียบร้อยแล้วเราก็พุ่งตรงไปที่มังกรนอนอยู่ได้เลยครับ แล้วทีเนี้ยมันสามารถล็อกหัวมังกรได้แล้วสังเกตครับซ้ายมือสามารถเรียก summon ของเราออกมาได้แล้ว พอผมเรียกปุ๊บเนี่ยอยู่ในระยะที่ไล่เวทได้เมื่อไหร่ผมจะไล่เวทเลยนะฮะ ผม สังเกตว่าผมไล่2ทีปุ๊บผมกินยาเลยฮะเพราะว่า FP ผมมีอยู่แค่นี้ พอซัดได้3ทีเขาจะลงมานอนเลยฮะแต่ผมจะซัดไป4 นะครับแล้วผมจะเปลี่ยนเป็นดาบแล้วก็วิ่งเข้าไปแทงลูกตาเขา นะคุณผู้ชม พอแทงลูกตาเสร็จผมจะรีบขึ้นมาเลย นะครับแล้วก็เปลี่ยนอาวุธ เวลาเขาบินอย่างนี้ให้ดูก่อนครับว่าถ้าเขาพ่นไฟพยายามเข้าไปใต้ตัวเขา สวยครับอย่างนี้ เดี๋ยวเขาจะลงมาครับ อุ้ยลืมเปลี่ยน อุ้ย เข้ามาใกล้ๆเมื่อไหร่พุ่งหลบฮะสวย ถ้าเขาพุ่งโฉบให้เรากดพุ่งมาครับเวลาที่เขาอยู่ใกล้แล้วให้เราพุ่งมา แล้วก็พยายามประชิดเขาไว้ครับเขาจะได้ไม่บินขึ้นไป ล่อให้เขาใช้ท่าโจมตีใกล้ดีกว่าครับอย่าให้เขาบินเขาบินนี่อันตรายมาก นะฮะเขาบินอีกแล้วถ้าเขาบินแล้วเขาพ่นไฟพยายามเข้าไปใต้ตัวเขา เดี๋ยวเขาจะลงมาครับ พอเขาลงมาเราก็ไล่เวทอุกกาบาตใส่เขา เท่านี้ครับนอนฮะ กระโดดลงมาเตรียมเอาดาบแทงฮะเหมือนเดิม ขอสักทีเหอะก่อนไป นั่นแหละฮะ อย่าโลภครับเรียกม้าครับล็อกหัว เปลี่ยนอาวุธเขาบินอีกแล้วฮะดูก่อนว่าพ่นไฟไหมถ้าโฉบวิ่งออกห่างครับ พุ่งม้าออก นะฮะไล่เวทครับซัดเลย คำนวณมานาให้ดีเอาให้อัดหัวให้ได้ฮะ บินอย่างนี้ระวังฮะพ่นไฟถอยห่างๆเลยครับถ้าพ่นไฟถอยห่างๆเลยไฟมันไกลมากไฟมันไกลมากระวังฮะอันนี้ โอเคครับเดี๋ยวเขาลงมาละ พยายามรีบเข้าไปหาเขาครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาบิน ถ้าเขาพ่นอย่างนี้ไม่เป็นไรครับรอลูกกระสุนมาแล้วเราค่อยกดพุ่งออกเขาจะพ่นประมาณ2รอบ เข้าไปใกล้ตัวเขาครับไล่เวทเลย เขาบินอีกแล้วขอดูว่าพ่นไฟไหมถ้าพุ่งโฉบเตรียมพุ่งออกฮะ แล้วก็ไล่เวทครับ โอ้ยโทษทีฮะอันนี้ผมพลาดเอง ไม่น่าพลาดเลยจริงๆ ปล่อยมาเติมมานาให้เรียบร้อยฮะ เขาบินอีกแล้ว ถ้าเขาบินพ้นไฟก็เหมือนเดิมฮะ ไปถอยห่างๆ เข้าไปฮะใกล้แล้วใกล้สำเร็จแล้วฮะคุณผู้ชมท่านี้เนี่ย กดพุ่งออกเวลาใกล้ๆถึงนะครับพุ่งออกแค่นั้นเองฮะ ไอ้แมลงที่ลอยๆอยู่นี่ทำเสียจังหวะเหมือนกันเนี่ยดูดิหล่นใส่เราเฉย ระวังแล้วกันฮะเรียบร้อยฮะ เห็นไหมครับว่าไม่ยากเลยนะครับ ก็ทุกคนสู้ๆนะ แล้วทีนี้ครับหลังจากปราบได้แล้วใช่ไหมครับเนี่ยครับจะได้หัวใจมังกรเนี่ยครับแล้วจะเขียนว่ามีพลังมังกรใหม่ปรากฏขึ้น เวลาเราฆ่ามังกรตัวไหนครับ เราจะได้เรียนรู้พลังของมังกรตัวนั้นด้วยนะครับ และนี่ครับนี่คือกุญแจเปิดประตูเวทมนต์นะครับ อยู่ตรงนี้เลย ถ้าใครรู้สึกว่าสู้มังกรไม่ไหวไม่อยากสู้ให้เอามาวิ่งมาเก็บกุญแจตรงนี้ แล้วก็ปล่อยตายหรือว่าหนีออกมาเลยก็ได้ครับ เสร็จแล้วให้เรากลับไปที่ประตูทิศใต้ตรงพรที่เราเปิดไปแล้ว นะครับ เสร็จแล้วเปิดประตูเราก็จะเข้าไปในวิทยาลัยได้แล้วครับ เท่านี้เองฮะคุณผู้ชมขอให้ไปต่อนะครับปราบบอสตัวที่2ให้ได้นะฮะ ตรวจสอบผลึกก่อน นะฮะ เห็นไหมครับ เข้าได้แล้วนะฮะขอให้ปราบบอสในนี้ให้ได้นะครับผมที่เป็น demigod นะครับ จริงๆแล้วถามว่าเป็น demigod ไหมถ้าเราไปที่โต๊ะกลมจะบอกว่าอันนี้น่าเป็นบอสตัวเดียวที่ไม่ใช่ demigod มั้งครับเป็นมนุษย์เลยเนี่ยนะฮะโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเข้าโรงเรียนเวทมนต์ได้แล้วนะเจอกันครับ